สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูคอนเทนต์เกี่ยวกับแก่นแท้ของการโน้มน้าวใจคนนะครับ โน้มน้าวยังไงให้คนเชื่อนะ โน้มน้าวยังไงให้คน รู้สึกว่าเราน่าเชื่อถือนั่นแหละ ต้องซื้อเราให้ได้นะครับ ผมว่ามันควรจะมีหลักการสักอันหนึ่งอะที่มันยึดแล้วเอาไปฝึกได้ ยึดมั่นกับมัน มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ทำให้ไอ้คำว่าโน้มน้าวเนี่ย ซึ่งมันก็กว้างมากๆอะนะ แต่ว่าถ้าให้ผมเปลี่ยนคำให้มันง่ายกว่านี้ก็คือการทำให้คนที่เรามุ่งหวังเนี่ย โดยเฉพาะลูกค้าแล้วกันนะครับ หรือคนใกล้ตัวแล้วกัน เพื่อนหรือพวกคนรู้จักเนี่ยที่เราอยากจะ ดีกับเขาด้วย พูดอะไรใครก็ไม่ได้มองว่าเราขี้โม้นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเรื่องความเป็นกันเองนะ แล้วก็การรู้จักกันมาก่อน นะครับ จะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าการโน้มน้าวโดยเฉพาะคนใหม่เนี่ย คนที่เพิ่งรู้จัก หรือคนแปลกหน้าที่มาแนะนำตัวกันอย่างเงี้ย การหาจุดร่วมในส่วนของการรู้จักกัน นะครับ ถ้าเอาภาษาง่ายๆก็คือ ถ้าเราสามารถอ้างอิงคนรู้จักที่อีกคนก็รู้จักเหมือนกัน หรือว่าเราถูกแนะนำมาเนี่ย อันนี้ยอดเยี่ยมที่สุด เช่นคุณมาเจอลูกค้าหน้าใหม่ คุณทราบข่าวมาแล้วว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะเคยร่วมงานกับ ธุรกิจหนึ่งมาก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคู่ค้าคุณเหมือนกันเนี่ย คุณก็สามารถอ้างได้นะครับ คุณสามารถแนะนำได้เลยว่าเนี่ยเราเคยร่วมงานกับคนคนเดียวกันครับ ซึ่งคนนี้เป็น partner นะครับ แต่ขอแค่ว่าคนที่คุณอ้างถึงอ่ะ ต้องน่าเชื่อถือ แล้วก็ คุณกับเขา แล้วก็เขากับลูกค้าเนี่ย เป็นบวกทั้งคู่นะครับ คือไม่ได้มีปัญหากันนั่นเองนะ อย่างเช่นผมเนี่ยเคยไปดีลกับลูกค้าเป็น ธุรกิจพลังงานยักษ์ใหญ่นะครับ ผลิตเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีลูกค้าเหมือนกันนะครับ ที่ทำด้านพลังงานแต่คนละบริษัทกันไง ผมก็ลองคาดเดาครับว่าผู้ใหญ่สองท่านเนี้ยอาจจะรู้จักกัน ผมก็เลยอ้างไปว่าเนี่ยผมเคยดีลงานกับคุณท่านนี้มาก่อน ซึ่งลูกค้าก็รู้จักเหมือนกันครับ เขาก็อ๋อเหรอเนี่ยคุณรู้จักกันเหรอ แล้วผมก็เลยได้แชร์เรื่องของ ตัวเนื้องานไปนะครับ เนื้องานที่ทำแล้วมันสำเร็จนะครับ ที่เขาน่าจะ happy มาก เนี่ย เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดรู้จักกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาอาจจะขอไปเช็คเราอีกทีหนึ่งไปรู้จักเรา ไปถามว่าเราเป็นยังไง อันนี้สำคัญมากนะครับ การโน้มน้าวใครสักคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงหรือหาจุดร่วมเกี่ยวกับคนรู้จักได้เนี่ยจะยอดเยี่ยมที่สุด นะครับ ต่อมาก็คือจุดร่วมเหมือนกันที่มาจากเรื่องของ อะไรที่ใกล้ตัวแล้วคุณเกิดมาหรือคุณไปเรียนมาหรือคุณมีรสนิยมคล้ายๆกันเนี่ย มันจะค่อนข้างเริ่มสร้างความเป็นกันเองง่ายขึ้นนะครับ เช่นคุยไปคุยมาคุณไปดูใน LinkedIn นะครับ คุณเห็นว่าเขาจบสถาบันเดียวกับคุณ ยิ่งจะดีมากนะถ้าจบคณะเดียวกันคนละรุ่นอย่างเงี้ยคุณก็สามารถพูดได้เลยอย่างผมเนี่ยผมบอกว่า ลูกผมจบศาสตร์ศิลป์นะครับรุ่นที่ E19 อย่างเงี้ย ผมเช็คมาว่าลูกค้าก็จบศาสตร์ศิลป์เหมือนกันเนี่ยผมก็เลยอ้างไปได้เลยครับว่าเนี่ยผมเรียนศาสตร์ศิลป์เหมือนกันเลยครับ พี่ครับผมศาสตร์ศิลป์รุ่นนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเขาก็อ๋อเหรอน้องน้องเรียนศาสตร์ศิลป์เหมือนกันเหรอ มันสร้างความเป็นกันเองเห็นไหมแล้วมันเริ่มทำให้คนเนี่ยเชื่อเราละ อย่างน้อยเราก็มีอะไรที่คล้ายหรือมีจุดร่วมกับเขานะครับอาจจะใช้เรื่องอื่นก็ได้ครับสถาบันหรือเคยทำงานบริษัทที่เดียวกัน เคยเรียนหรือว่าทำงานในภูมิลำเนา เกิดที่เดียวกันมาก่อนอย่างเงี้ยเป็นคนเหนืออย่างเงี้ยอย่างผมเป็นคนเหนือคนเชียงใหม่ ถ้าผมคุยไปคุยมาผมบอกคนเชียงใหม่ครับลูกค้าบังเอิญบอกเอ้ยผมก็คนเหนือเหมือนกันคนเชียงใหม่เหมือนกันคุณจบไหนมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หาจุดร่วมกันนะครับเป็นกันเองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกครับที่จะทำให้มีจุดร่วมได้แบบสุดๆอ่ะคือ สิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยแหละนะครับถ้ามีจุดร่วมเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยจะมีโอกาสเชื่อเรามากขึ้นนะครับจริงๆเลยนะครับแต่นะครับสำหรับคนที่อาจจะถามผมว่าแล้วไม่มีจุดร่วมกันเลยแม้แต่อย่างเดียวล่ะทำยังไง จุดร่วมที่สำคัญที่สุดครับ ในภาษานักขายด้วยก็คือคุณมีประโยชน์กับเขาแค่ไหนนะครับอย่างเช่นคุณสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ไหม ปัญหาเนี่ยอย่างเช่นว่า คุณ ขายธุรกิจเกี่ยวกับ solution ด้านIT Security อย่างเงี้ย คุณไม่มีอะไรเหมือนกับลูกค้าแม้แต่อย่างเดียวนิสัยด้วยแต่คุณอาจจะเป็นคนพูดน้อยลูกค้าพูดมากเลยแต่มีสิ่งเดียวครับที่คุณเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าได้แบบชัดเจนนะครับก็คือเรื่องความรู้ด้าน Cyber Security แบบเนี้ยคุณสามารถ คิด solution ให้ลูกค้าได้หรือแก้ปัญหาให้เขาได้ถ้าเขาเนี่ย รับทราบนะครับแล้วเขาเห็นคุณเนี่ยพูดด้วยความเป็นเหตุและผลจริงๆเนี่ยเขาเชื่อคุณอยู่แล้ว คุณมีหลักฐานพิสูจน์ด้วยเช่นถ้ามันเป็นข้อมูลเชิงตัวเลขเป็นผลลัพธ์อย่างเงี้ย พอเขาเชื่อเนี่ยหมายความว่าคุณโน้มน้าวให้เขาบอกต้องซื้อนะหรือต้องแก้ปัญหาในจุดนี้จุดนั้นเนี่ยคือเขาทำได้ทันที เห็นไหมครับคือ ไอ้เรื่องความโน้มน้าวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จำเป็นต้องพูดเก่งเสมอไปด้วยบางทีมันใช้ผลลัพธ์หรือมันใช้ทักษะความรู้ความเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาเนี่ย แล้วมันทำได้ทันที นะครับคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นภาพที่ชัดมากมันเป็นภาพที่แบบ ตรงประเด็นตรงจุดเนี่ยอย่างเรื่องนึงเช่นโปรกอล์ฟ ส่วนใหญ่โปรกอล์ฟผมเนี่ยเป็นเคสที่ดีนะเขาจะมีโปรโมชั่นที่ทำกันแบบยอดนิยมเลยก็คือว่า ให้มาเรียนฟรีนะครับมาเรียนฟรี ผมก็ลองไปเรียนเพราะว่าเราก็เคยตีกอล์ฟมาประมาณหนึ่งพอสมควรเลย เราก็เอาตรงๆอ่ะอยากจะลองวิชาเหมือนกันนะอยากจะดูที่ว่าโปรกอล์ฟเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่าเห็นไหมลูกค้าบางทีเขายังไม่ได้เชื่อมั่นขนาดนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณแน่จริงหรือเปล่า พอคุณไปสอนเนี่ย โปรกอล์ฟมาสอนผมเนี่ยปรากฏว่ามันมีบางอย่างที่เขาแก้ได้ตรงจุด หรือเรื่องที่ผมเนี่ยไม่รู้มาก่อนนะครับแล้วเขาแนะนำผมว่าเนี่ยผมตีผิดนะ คุณปรับท่านี้ปรับให้ตีใหม่ ปรับวงใหม่อย่างเงี้ยแล้วมันตีดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเนี่ย เขาไม่ต้องขายเลยครับ ผมถามเขาเลย ว่าเรียนกับโปรคนใหม่เนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงแล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เห็นปะ คือบางทีถ้าคุณแก้ปัญหาอะไรได้เนี่ยโดยเฉพาะการขาย solution นะ อาชีพโปรกอล์ฟกับผมเนี่ยเป็นเซลล์มันไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเลยชีวิตของโปรกอล์ฟวันๆหนึ่งก็คือแบบอยู่กับลูกศิษย์ที่เป็น ท่านนักกอล์ฟทั้งหลายแหละใช่ไหม ไม่ได้มีอะไรทำธุรกิจอะไรร่วมกันได้อยู่แล้วนะครับไม่ได้เกิดที่เดียวกันไลฟ์สไตล์ก็ไม่เหมือนกันแต่อย่างที่เห็นครับมีความเก่งครับนะครับผมให้เลยนะอย่างที่สองนะคือคุณแม่งต้องเจ๋งจริงคุณต้องเชี่ยวชาญจริงเหมือนเซลล์ที่รู้จริงนะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้จริงแก้ปัญหาลูกค้าได้จริงเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าได้จริงเนี่ยรับรองว่าโน้มน้าวได้แบบสนิทใจเลยนะครับที่เหลือครับศาสตร์การโน้มน้าวคนก็จะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเกมละ มันก็มีหลายอย่างครับหยิบเฉพาะเอาที่น่าสนใจเนาะ อย่างการโน้มน้าวลูกค้าด้วยข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยที่ชัดเจนก็คือถ้าคุณเอาข้อมูลจริงมาให้ลูกค้าดู นะครับอาจจะเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคข้อมูลด้านการตอบโจทย์แก้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะคนที่ขาย solution แบบ B2B เนี่ย มีแนวโน้มมากๆครับที่ลูกค้าจะซื้อด้วยเหตุผลเห็นไหมเพราะว่า B2B มันต้องมีการต่อรองเจรจามันมีแผนกนู้นแผนกนี้มา มีอำนาจตัดสินใจมีผู้มีอิทธิพลใช่ไหมแต่ละคนมันก็จากใช้อารมณ์ซื้ออย่างไอเราไปใช้อารมณ์ซื้อบางทีกูรวยอ่ะกูอยากซื้อแบรนด์เนมอยากซื้อ iPhone บางทีมันไม่ได้ใช้สมองคิดแต่ B2B มันต้องคิดเยอะนะครับเพราะว่าคนมันเยอะ เนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่เน้นเรื่องข้อมูลจริงเรื่อง fact ที่แบบมันได้ประโยชน์เป็นประโยชน์กับองค์กรนั้นจริงๆเนี่ยมันก็สามารถโน้มน้าวได้จากตรงนี้เลย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเน้นที่ข้อเท็จจริง หรือว่าจะโน้มน้าวแบบหว่านล้อมสไตล์หว่านล้อมเนี่ยสังเกตไหมตรงกันข้ามเลยมันจะเป็นเรื่องของการขายด้วยอารมณ์ละ การพูดจาหว่านล้อมเนี่ย ถ้าเป็นภาษาคนก็คือว่า มันอาจจะมีเหตุผลบ้างหรือบางอันเนี่ยมันไม่ได้หาหลักฐานมาพิสูจน์อ่ะเช่นคุณบอกว่าลูกค้าคุณส่วนใหญ่เนี่ยก็ซื้อตัวนี้แล้วขายดีมากเลย ข้อเท็จจริงคือไม่ได้มีตัวเลขนี่ว่าซื้อ100คนเนี่ยซื้อไอ้ตัวนี้กี่คนเห็นปะแต่คุณหว่านล้อมประมาณว่าเฮ้ยส่วนใหญ่นะ อะไรที่เป็นหว่านล้อมมันจะเป็นแบบคนส่วนใหญ่ชอบซื้อหรือว่าเนี่ยที่ไหนก็แนะนำมามันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้มีข้อมูลแบบข้อเท็จจริงไปทำวิจัยมาเนี่ยหรอไหม นะครับอันนี้เขาเรียกว่าแบบหว่านล้อมนะครับหรือว่าการบอกว่าเนี่ยซื้อแล้วมันเหมาะคุณมากเลย เสริมสร้างภาพลักษณ์เสริมสร้างเรื่องของความน่าเชื่อถือ ซึ่งไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นอะไรที่วัดไม่ได้นั่นแหละครับคือคำว่าการโน้มน้าวด้วยการหว่านล้อมนะครับหรือการโน้มน้าวต่อมาเช่นโน้มน้าวด้วยความสำเร็จ ความสำเร็จก็เช่นว่า คุณให้ลูกค้าลองทดสอบสินค้า แล้วสินค้ามันตอบโจทย์มันเคลียร์ปัญหาของลูกค้าได้มันใช้แล้วมันแบบ มีผลลัพธ์ที่แบบตรงใจอ่ะลองนึกถึงเอาง่ายๆอย่างพวกแฟบอย่างเงี้ยแฟบ ยาสีฟันเนี่ย แบบว่าโอเค before after เนี่ยผลลัพธ์ก็คือฟันขาวสะอาดปากไม่เหม็นถูกไหมหรือว่าผ้าเนี่ยคือไม่ต้องแบบ อะไรอ่ะซักหลายรอบอาจจะซักรอบเดียวแล้วสะอาดเลยเห็นไหมน้ำเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะมันก็จะมีคำตามมาว่าถ้ากล้าก็ท้าให้ลองเห็นไหมคือไอ้อย่างเงี้ยคือการโน้มน้าวคนด้วยผลลัพธ์ความสำเร็จนะครับหรือว่าการโน้มน้าวด้วยความเร่งด่วนก็ได้นะการเร่งเนี่ยสังเกตว่าโปรโมชั่นการตลาดเนี่ยเวลาลูกค้าเขาเริ่มจะเชื่อแล้วโดนหว่านล้อมโดนอะไร marketing มีหลักฐานชัดเจนคุณก็ต้องเร่งเขาแล้วโน้มน้าวให้เขารีบซื้อเช่นแบบโปรโมชั่นเนี่ยมันจะหมดเขตแล้วนะหรือว่าในเชิง B2B ก็ทำได้เช่น เรื่องของการผลิตรายการผลิตเนี่ยลูกค้าควรจะรีบสั่งซื้อนะครับเพราะมันใช้เวลาในการทำ production อาจจะเดือนนึง มันจะได้รีบเอามาใช้เลยเห็นปะทำให้ลูกค้ารู้สึกเฮ้ยกูต้องเร่งละกูต้องตัดสินใจซื้อละ นะครับแต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่ต้องเร่งกันแหละโน้มน้าวช้าๆยังได้เลย ช้าๆทำไงก็ตรงกันข้าม ก็อย่างคำพูดที่ว่ายังไม่ต้องรีบซื้อนะครับเนี่ยเอาให้ลูกค้ามั่นใจก่อนเอาให้ชัวร์จริงๆพึงพอใจจริงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ มันก็เป็นการโน้มน้าวที่ดีมันเหมือนว่าเราอ่ะไม่ได้อยากจะเร่งปิดการขายคุณเลยเราไม่ได้เดือดร้อนแต่เราอยากให้คุณซื้อเนี่ยเพราะว่าคุณมั่นใจกับไอ้สิ่งนี้จริงๆ คุณผมรอได้ครับไม่มีปัญหาเห็นไหมการที่เราโน้มน้าวแบบเนี้ยมันทำให้ตัวเราดูดีด้วย มันทำให้ตัวเราแบบเฮ้ยไม่ใช่มึงจะเร่งขายอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกครับก็ต้องเลือกสถานการณ์เนาะเพราะว่าไอ้ตอนเร่งขายมันต้องใช้อย่างทำโปรโมชั่นแล้วมันต้องการยอดจริงๆอ่ะคุณก็ต้องเร่ง แต่ไอ้ช้าๆมันก็เหมาะกับสินค้าที่มันต้องการความน่าเชื่อถือหรือข้อเท็จจริงเยอะๆหรือต้องการการทดสอบใช้เวลาอย่างเงี้ยหรือมันมีไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างนานอย่างเงี้ยหรืองานมูลค่าสูงมากอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันเร่งไปมันไม่มีประโยชน์อ่ะคือมันแพงไง อย่างซื้อบ้านเนี่ยบ้านมันไม่ใช่บาท2บาท ลูกค้าก็ต้องให้เวลาในการพิจารณาใช่ไหม คือแต่มันก็เหมือนเดิมครับมันก็บีบได้เช่นแบบไอ้บ้านหลังเนี้ยมันเหลือที่เดียวมันมีคนจะจองอ่ะคุณก็เร่งได้มันเห็นไหมมันผสมได้มันมีแท็กติกที่ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนกันทุกสถานการณ์ก็ได้นะครับนะก็ส่วนนี้แหละจะเป็นเรื่องของการโน้มน้าวคนนะครับให้เชื่อเราแต่ถ้าเอาตามมาตรฐานองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาความน่าเชื่อถือก่อนนะคุณเป็นใครบริษัทคุณเจ๋งไหม บริษัทคุณมีผลงานชัดเจนหรือเปล่า เห็นไหม มีพอร์ตที่น่าเชื่อถือเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็โน้มน้าวด้วยความสำเร็จได้แล้วที่เหลือก็ตัวคุณละคุณมีความเชี่ยวชาญจริงคุณสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริงพูดอะไรไปไม่ได้พูดซีซัวคุณก็เลือกพูดความจริงถูกไหม ลูกค้าถามเฮ้ยอันนี้มึงทำไม่ได้เหรอความจริงก็กูทำไม่ได้อะครับ ก็บอกความจริงมันเท่านี้เองนะครับมันไม่ได้แบบโอ้โหกูต้องมาคิดเทคนิคหว่านล้อมหรือไอ้ที่เขาเรียกตอแหล เห็นไหมไอ้คนเราชอบเข้าใจผิดโน้มน้าวใจคนคือแม่งมึงต้องตอแหลมึงต้องแบบอะไรไม่เป็นความจริงมึงต้องทำให้ลูกค้าเชื่อไอ้นั่นไม่ใช่ครับไอ้นั่นเขาเรียกตอแหล การโน้มน้าวที่แท้จริงคือความน่าเชื่อถืออยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่า มันสามารถพูดหรือว่าขออย่างเงี้ยให้ซื้อโดยที่ลูกค้าเชื่อได้โคตรง่ายไงแค่นั้นเองครับ หลักการโน้มน้าวคือก็คนเขาเชื่อคุณแล้วอ่ะมันเหมือนมี อะไรอ่ะเพื่อนคุณมันเป็นหมอเงี้ยมันเก่งด้วยอ่ะมันเป็นหมอศิริราชอ่ะมันบอกว่าคุณควรจะดูแลสุขภาพแบบนี้แบบนี้คุณก็ต้องเชื่อมันเด็กก็มันเป็นหมอมันเรียนมายากมันเรียนเก่งด้วยหรือไอ้เพื่อนคุณแม่งมันเป็นทนายเงี้ยมันแนะนำให้คุณเนี่ยไปฟ้องเนี่ยมึงต้องอย่างนี้อย่างนี้นะก็กูจบทนายกูจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์กูเป็นนิติกรกูแบบเป็น master degree ที่อะไรมึงไม่เชื่อกูก็บ้าแล้วเข้าใจปะคือถ้ามึงเก่งจริงเราเก่งจริงเราเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยเรา โน้มน้าวได้ง่ายอยู่แล้วครับเราก็จะ ไม่ได้ต้องตอแหลเลยถูกไหมลูกค้ามีแนวโน้มว่าจะเชื่อมั่นเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับถามว่าแก่นแท้คืออะไรคือไอ้ที่ผมบอกนะครับเอาไปเรียนรู้และศึกษาครับแล้วคุณจะตกผลึกจากเรื่องการโน้มน้าวใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับเดี๋ยวพบกับคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ลานได้ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ